อุ้ยทุกคนมีต้นมะพร้าวที่เชียงใหม่ด้วยดูสิ นี่ถนนลอยเคราะห์เลี้ยวซ้ายไปนี่จะเป็นวัดลอยเคราะห์นะ ทะลุกันไปเป็นถนนลอยเคราะห์ทางซ้ายขนานกับถนนนี้เลยถนนศรีดอนชัยที่กำลังเดินนะฮะแต่ถนนศรีดอนชัยเราเดินมาจากประตูเชียงใหม่นะเมื่อกี้เราออกมาจาก Indian Bites ถูกไหมวัดศรีสุพรรณ ถนนวัวลายแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไป Chiangmai Juice Box ทุกคนซึ่งอยู่วัดเกตการามประมาณสองกิโลทุกคน นะฮะนี่ตอนเช้าๆยังมีเวลาไงร้านยังไม่เปิดเราก็เลยเดินถ่ายเก็บบรรยากาศอุ้ยน่าทานจังเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวตรงขวามือจะมีความเป็นเกาหลียูกริว Korean barbecue แล้วก็ตรงสี่แยกตรงเนี้ยจะมีวัดสวยมากมีพระพุทธรูปยืนอยู่บนฝาผนังโบสถ์ด้านเห็นชัดแต่ไกลวัดศรีดอนชัยไงฮะทุกคน ตุกตุกไทยแลนด์ดูดอกชัยพฤกษ์สิ ดอกราชพฤกษ์ เหลืองเต็มเลยแต่ไม่มีดอกทองกวาวเลยนะ ดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ต้องดอกทองกวาวแต่ว่าจะไปอยู่ตรงแถวเห็นอยู่สี่ห้าต้นตรงประตูท่าแพทุกคนนี่เรามีสองช่องเราถ่ายสลับไปมาเมื่อกี้มันตัดไปบ้างเมมเต็มบ้างต้องลบอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าบางทีเราโพสต์ไม่ทันหรอกมาห้าวันใช่ไหม ถ่ายกันแบบ แทบจะไม่ได้หยุดพัก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนดีอะทุกคนถึงจะไปถึงวัดเกตซึ่งเป็นใกล้ๆกับ Chiangmai Juice Box ไปทางนี้แล้วกัน ไปทางตลาดวโรรสแต่ต้องเดินไปถนนเจริญประเทศเนาะ แล้วก็ข้ามสะพานนวรัตน์หรือจะไปสะพานอินเดียแห่งความรักอะฮะทุกคน คือตรงนั้นจะเป็นสะพานซิกที่เป็นแสดงเขาเป็นเศรษฐีชาวอินเดียสร้างตรงนั้นจะมีสามสะพานขนานกันสะพานนวรัตน์ สะพานขัวเหล็ก ส่วนสะพานอินเดียก็ไปวัดเกตเป็นที่ตั้งของ Chiangmai Juice Box จากทุกคน ดูบรรยากาศเช้าๆน่ารักไหมคนยังไม่ตื่นมาให้น้ำเราเปียก สงกรานต์เนี่ยทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาเล่นกันอาจจะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ นี่นี่บุฟเฟ่นี่ก็อร่อยนะนี่ข้างหน้าเราเนี่ย นี่ถนนกำแพงดินจะมีข้าวซอยกำแพงดินอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งแต่ถ้าเราเดินเลี้ยวซ้ายทะลุไปก็จะไปทะลุท่าแพทุกคนตรงวัดแสนฝางซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังร้อยปี นางสาวสุวรรณหนังไทยเรื่องแรกของไทยตรงหน้าบันไดนาคตรงนั้นนะฮะ เขาก็โปรโมทอยู่นะว่าเป็นที่ท่องเที่ยววัดแสนฝางแล้วก็จะมีวัดบุพารามที่ในหลวงรเก้ารสิบเคยเสด็จนะฮะและเป็นที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Lost in Thailand ก็คือวัดบุพารามนี่แหละ โอ้ยนี่สะพานศรีดอนชัย วัดแสนฝางตรงข้างๆก็จะเป็นเล่าให้ฟังนะยัง จะเป็นการวิ่งแบบรถวิ่งรถอะนะฮะชิดขวาเหมือนเมืองนอก เป็นเหมือนอยู่เหมือนเมืองนอกเลยตรงนั้นอะ ปกติเมืองไทยจะต้องชิดซ้ายใช่ไหมขับรถน่ะเออ แต่ตรงนั้นจะเป็นขับรถชิดขวาเฉยเลยหนึ่งเดียวในโลก unseen ค่ะ จริงๆซ้ายมือเราเนี่ยจะมี คาเฟ่เราไลน์ไปทักแล้วเขาไม่อ่าน บางบางบางอาหารร้านอาหารเช้าพวกเนี้ยเราทักไปต้องนัดเขาล่วงหน้าตามมารยาทไง เขาจะไม่อ่านไลน์บางทีก็อ่านแล้วไม่ตอบผู้จัดการไม่อยู่ผู้จัดการไม่ว่างผู้จัดการยังไม่ตื่นผู้จัดการไปเมืองนอกผู้จัดการประชุมคือยังแบบปัญหาเยอะมากพวกนี้ก็ไม่ต้องไปนี่นี่นี่ บุฟเฟ่เกาหลีอยู่ตรงนี้อยู่จิวอร่อยมากเราไปมาแล้วเมื่อวานแล้วก็นี่คือพันทิพย์สี่แยกตรงนี้ไปช้างคลานในบาซ่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นวัดสวยแล้วก่อนจะเดินตรงไปนะ เราตรงไปถ้าเกิดใครจะไปวัดชัยมงคลก็ไม่ไกลแล้วถ้าตรงไปตรงติดแม่น้ำปิง วัดนามมงคลทุกคน แต่เราจะมุ่งหน้าวัดเกตเป็นที่ตั้งของ เอ่อเครื่องดื่มผลไม้สุขภาพ Chiangmai Juice Box จ้ะ นี่ถนนศรีดอนชัยก็จะเจอวัดศรีดอนชัยด้านหน้าเราเป็นวัดศรีดอนชัยเห็นไหมสวยและนี่คือ ที่รถกำลังจอดอยู่นี่เป็นไนท์บาซ่าแล้วก็จะเจอวัดอุปคุตอยู่ด้านหน้าด้วยนะ นี่ฮะนี่ก็เป็นแบบมิชลินตั้งแต่ปีสองศูนย์สองหนึ่ง สองสอง สองสามทุกปีแต่บางทีร้านพวกนี้เขาจะเล่นตัวนะ อืมติดต่อไปขอถ่ายทำอะไรเงี้ย เขาจะดูช่องมีคนติดตามกี่คนอันนี้คือแสดงถึงความเฉลียวฉลาดจริงๆเขาให้โอกาสช่องเล็กๆอ่ะเขาจะได้บุญมากเพราะว่าเป็นการบอกต่อถูกไหม การทำความดีอ่ะคุณอย่าหวังผลประโยชน์ถูกไหมฮะการมาดูว่าต้องมีคนติดตามแสนคน ถึงจะให้ไปเหยียบร้านคุณอย่างเงี้ยบางทีมันเกินไปไง คุณพลาดเพราะว่าการบอกต่อถ้าเกิดเรามาพูดบอกว่าร้านนี้ไม่ดีร้านนั้นดีเห็นไหมมันต่างกันแล้วนะทุกคน เห็นไหมโรงแรมก็ปิดไปหลายที่เหมือนกันนะไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าทุกคนจ้ะ อย่างเรามานอนที่ Indian เอ่อ Indian Bites Hostel เนี่ยใครชอบแนวแบบสบายๆได้เจอเพื่อนต่างชาติข้างล่างก็ใครชอบกินอาหารอินเดีย ก็กาแฟอินเดียอย่างเงี้ยฮะ แต่เรามานี่เราไม่ได้ทานเลยนะ เพราะว่าเราจะเคยกินอาหารอินเดียแล้วกินไม่เป็นทุกคนจ้ะเราก็ได้แต่อาศัยว่า บอกต่อเท่านั้นเองทุกคน นี้ตลาดอนุสารสามารถทะลุไนท์บาซ่าได้เมื่อกี้ไง แต่ต้องก็ขวามือตรงนี้จะมีอ้ายข้าวขาวัวไงทุกคนตรงเนี้ยขวามือเราจำได้เราเคยมากินอร่อยมาก แต่มีความเป็นกลิ่นวัวไงทุกคน แล้วก็เลี้ยวขวาตรงด้านหน้าที่มีรถเลี้ยวเห็นไหมนั่นก็จะเป็นสะพานขัวเหล็กซึ่งจะคู่กับสะพานนวรัตน์ทุกคนจ้ะแล้วก็ตลาดสันป่าคอย แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีกะเพรากระด้งด้วยนะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงรสมากกะเพรากระด้งเขาอร่อยเขาท้าทายด้วยนะใครกินหมดภายในหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยกินฟรีฮะแต่ชามใหญ่มากกระด้งใหญ่มากแต่ถ้ากินไม่หมดต้องจ่ายนะจ๊ะ นี่ฮะ ข้าวขาวัว ไปรีบไปทุกคนยังจะมีเวลาเพราะว่าเราออกจาก Indian Bites หกโมงใช่ไหม เรามาให้ถึงร้านแปดโมงเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟเก้าโมงครึ่งเพราะต้องเดินจากร้าน ไป รถไฟอีกไง นี่ขัวเหล็กอยู่ข้างหน้าเข้าไปสะพานขัวเหล็ก อู้ตรงนี้น่ามานะน่ามารีวิวนะเชฟเนี่ยแต่เขาจะต้อนรับไหมบางทีเขาแบบดังแล้วเขาก็ไม่ต้อนรับเราก็มีแต่เราเคยไปโอ้กับจู่นะหลายร้านมาก ซันเอ่อซันเรย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ร้านดังๆปังๆเยอะแต่บางร้านสาขาไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหมบางสาขาก็แล้วแต่ผู้จัดการน่ารักไม่น่ารัก อย่างเราไปสาขาที่สยามอะรถอลังการมาก แต่พอไปที่เชียงเอ่อขอนแก่น ผู้จัดการเขาก็ไม่ได้ ต้อนรับเรานะ จะมาบอกว่าโอ้กับจูเนี่ยเหมือนกันทุกที่ก็ไม่ได้นี่ฮะขัวเหล็กไปทางรถเนี่ยขัวแต่เราเดินตรงไปนะจะไปตลาดวโรรสเพื่อข้าม เหาะข้ามลำน้ำปิงตรงสะพาน อินเดียสะพานอินเดีย ชื่อสะพานอะไรแห่งความรักนี่แหละเออ อ่ะข้าวขาวัวแล้วก็ตรงนี้ซอยเล็กๆจะไปสะพานขัวเหล็กข้ามแม่น้ำปิงเดี๋ยวเราจะถ่ายจากมุมที่เราข้ามสะพานนวรัตน์เนาะแล้วก็จะเห็นสะพานขัวเหล็กนะฮะที่เป็นคิวรถไฟไปลำพูนเป็นถนนเชียงใหม่ลำพูนนะฮะรถสีฟ้าฟ้านั่งรถสี่สิบห้าบาทก็ไปถึงลำพูนแล้วโดยผ่านต้นยางนาต้นใหญ่ๆที่ในหลวงรห้าเนี่ยทรงปลูกเอาไว้เพื่อแสดงเป็นความรักอ๋อเป็นเครื่องเตือนความรักความเตือนใจถึงความรักต่อพระนางเจ้าดารารัศมีทุกคน เราพูดเยอะไปไหม กว่าจะถึง Chiangmai Juice Box นี่ทุกคนคงแบบ ได้รับความรู้ท่องเที่ยวไปบ้างเนาะ ข้างหน้าจะเป็นวงเวียนไป ตลาดวโรรสทุกคนจ้าตรงที่เราเดินอยู่ที่ถนนเจริญประเทศนะเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเล็กซอยน้อยได้เลย นะฮะก็จะไปไนท์บาซ่าได้เลยแล้วก็ข้างหน้าเราเลี้ยวซ้ายเหมือนกัน ก็จะเป็นเอ่อวัดอุปคุตตรงหน้าวัดอุปคุตจะเป็นถนนท่าแพแล้วนะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยถนนที่เราเดินเราเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะเป็นสะพานนวรัตน์ก็จะเป็นถนนเจริญเมืองแต่ที่เราเดินอยู่ตรงนี้เป็นเจริญประเทศ เจริญเมืองก็คือเส้นหน้าวัดสันป่าข่อยไปรถไฟอะฮะทุกคน เราเคยติดต่อนะ ติดต่อบุฟเฟ่แถวๆนั้นเงียบฮะ เงียบคือเขาฉลาดเกินนะฮะจริงๆแล้วเขาน่าจะมีน้ำใจให้เราไปรีวิวเนาะ เขาจะแบบ ยังไม่ทันคุยรายละเอียดเลยบางทีเขาก็ปฏิเสธเขาก็จะถามว่าเท่าไหร่คิดเงินไหม ถ้าเกิดไม่คิดเงิน ก็มาถ่ายได้เลยอ้าวเหรอ ใกล้ถึงแล้วจ้ะทุกคนเนี่ยขวามือสะพานนวรัตน์ที่จวนผู้ว่าไง เราอยู่ที่เจริญประเทศนะเลี้ยวซ้ายเป็นวัดอุปคุตแล้วก็ไนท์บาซ่าที่เราเดินมาเมื่อกี้ไง แต่เราเดินลัดมาถูกไหมอย่างงงนะอ่าเราเลี้ยวซ้ายไปไนท์บาซ่ายังไม่พอถ้าเดินตรงไปตรงวัดแสนฝาง location หนังระดับโลกหนังไทยเรื่องแรกของโลกก็วัดแสนฝางแล้วก็ไปประตูท่าแพได้ไม่ยากนะครับแต่เรากำลังมุ่งตรงไปทางข้างหน้าไฟแดงเนี่ยฮะ เพื่อจะไปตลาดวโรรสข้ามแม่น้ำปิงไปวัดเกตการามซึ่งเป็นที่ตั้งของอะไร Chiangmai Juice Box นี่ฮะ นี่เป็นพระสิริมังคลาจารย์ทุกคน สะพานนวรัตน์เห็นไหมนี่ สะพานนวรัตน์ซึ่งเป็นชื่อเจ้าเมือง เชียงใหม่คนที่เก้าคนสุดท้ายที่ลูกชายไปตกหลุมรักกับมาเมียไง ตรงสะพานนวรัตน์แห่งนี้ก็จะเป็นถนนเชียงใหม่ลำพูน เลียบแม่น้ำปิงไปถึงจังหวัดลำพูนเลย แต่ถ้าตรงไปก็เป็นรถไฟ นะฮะอ่ะเราไปตรงนี้ก่อนตลาดวโรรส เลี้ยวซ้ายไปไหนจ๊ะเป็นดอยสุเทพไหมนั่นน่ะ เลี้ยวซ้ายก่อนตรงเนี้ยสี่แยกเล็กๆตรงนี้ เลี้ยวเข้าไปในบาซ่าก็จะเป็นวัดอุปคุตติดกับหัวมุมนี้เลยอ่ะดูเครื่องบินกำลังขึ้นพอดีเลยอ่ะไปอย่าพูดมากเดี๋ยวไม่ทันตกรถไฟ รีบไปแซบ นี่ฮะ เห็นไหมเชียงใหม่ ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าวันนี้ก็จะเล่นวันนี้วันที่สิบห้าแล้วทุกคนจ้ะ เล่นสงกรานต์ได้อีกไม่เกินพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ นี่ไงตรงหน้าเลยจะเป็นตลาดวโรรสแล้วก็เราก็ข้ามแม่น้ำทางขวามือแม่น้ำปิง นะครับ นี่ฮะสีฟ้าฟ้าเนี่ยไปลำพูนทุกคน ก็จะวิ่งตรงถนนเชียงใหม่ลำพูน เลียบแม่น้ำปิงผ่านสะพานนวรัตน์นี่ก็ไปน้ำพุร้อนอะไรเงี้ยสันกำแพงอะไรประมาณนี้ นี่ฮะตลาดวโรรสเข้าไปข้างในก็จะ มีแคบหมูแคบหมูน้ำพริกหนุ่มที่สะพานข้ามแม่น้ำปิงอยู่ตรงนี้ที่บอกว่าเป็นสะพานแห่งความรักนั่นไงวัดเกตอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ก็จะเจอ Chiangmai Juice Box คนนี้ไปบ่อสร้างก็สีขาวแบบนี้ด้วยนะ ดอยสะกงดอยสะเก็ดที่เที่ยวเยอะ ที่ใครจะไปแม่กำปองก็มาขึ้นที่ตลาดวโรรสตรงนี้ฮะทุกคน แต่เราไม่คิดจะไปนะฮะแม่กำปอง นี่แม่น้ำปิงข้ามเห็นไหมนั่นนั่นนั่นวโรรสอยู่ซ้ายมือ เดินทะลุไปก็ไปถึงท่าแพได้อีกเราไม่ต้องข้ามถนนตรงนี้เราข้ามสะพานแห่งความรักเพื่อไปวัดเกตการามนะฮะวัดประจำคนเกิดปีจอจ้ะ นี่ฮะ แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นสะพานนวรัตน์ที่เราเดินมาเมื่อกี้ไง นี่เห็นยัง นี่แหละ ตลาดวโรรส ต้นลำไยแต่เราขึ้นตรงนี้นะสะพานแห่งความรักเพื่อจะข้ามนั่นไงวัดเกตการามเห็นเจดีย์ยัง ฝั่งนั้นเลยนี่จ้าถึงแล้วเห็นไหม กับหลังหันก็เป็นสะพานขัวเหล็กตลาดวโรรสอยู่ตรงนั้นข้ามแม่น้ำปิงมาก็เจอวัดเลยโรงเรียน นะฮะ วัดเกตการาม ย้ำอีกทีหนึ่งเป็นวัดของคนเกิดปีจอนะจ๊ะ แต่ถ้าไปปีหนูก็ไปวัดศรีจอมทองนู่น นั่งรถหน้าโรงโรงแรม Indian Bites นะทุกคน สีเหลืองๆ
รวยๆให้เฮงๆนะพี่น้องเนาะขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ได้มากินมาทานได้
ต้นลำไยออกลูกก็ทุกคน
สืบสานที่ข้อจารีตประเพณี อันดีงามของเราไว้นะครับเจ้าเหนือล้านนาเอาไว้เจ้าไทยเอาไว้นะครับชั่วลูกชั่วหลานนะครับผมขอขออนุโมทนาบุญขอบคุณเด้อตอนนี้ไปจะถวายตุงกาเนาะตามตุงกานะครับตุงกาสักสิบสองราศีตกพื้นละ แล้วก็ส่งน้ำพระได้นะครับเขาก็มีพระผักกรเดอร์สถานที่เอาเข้าป่าอาหารมาก็เข้าไปที่ศาลานะครับ ศาลาเดอร์ดอกไม้ธูปเทียนก็มีนะครับ เทียนจะตาปีเกิดนำราคาชม วันพุธสีเขียวนะครับแล้วก็พุธกลางคืนก็คือจันทร์กับพุธกลางคืนก็ราหูวันพฤหัสกับสีแสดน้ำตาลศุกร์สีฟ้าวันเสาร์
อุ้ยทุกคนมีเสียงจักจั่นเลไลนี่ดอก จามจุรีพันธุ์สีเหลืองนะทุกคนหายากนะ ปกติจะมีสีชมพูเนาะนี่เป็นสีเหลือง จามจุรีสีเหลือง เดี๋ยวนี้ช่วงนี้จะมีการ เนี่ยหาโปรโมทเลือกตั้งท้องถิ่นเราก็เลือกคนดีฮะ ถ้าเกิดเราชอบคนชั่วเราก็ไม่ต้องไปออกไปเลือกฮะเลือกคนดีฮะทุกคน ไม่ต้องไปหลงชอบคนชั่วอีกห้าสิบเมตรจ้ะทุกคน ที่ไหนจ้าเชียงใหม่ฟู้ดเอ่อ Juice Box สี่สิบเมตรแล้วจ้ะ มาลุ้นกันนะ นี่เป็นถนนแก้วนวรัตน์ซอยสอง วัดเกตการามนะครับทุกคนซอยหนึ่ง อันนั้นแน่เลยทุกคนสามสิบเมตรใช่ไหม นั่นไงใช่เลยเขียวๆ ซ้ายมือ อ่าเจอแล้วทุกคน นี่เลยจ้า แต่เขาเปิดเก้าโมงเรามาก่อน จะได้ทันรถไฟทุกคนจ้าโอเคเนาะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าจ้ะ Chiangmai Juice Box